สวัสดีครับ ผมช่างเขียว จังหวัดตราดครับ ผมรับกลึงไม้อยู่ที่หนองเสม็ดครับ ก็ทำกลึงไม้ลูกกรงบันได เสาบันได ขาโต๊ะ ตุ๊กตานั่ง ครับก่อนอื่นผมขอแนะนำอุปกรณ์การกลึงไม้ครับ อุปกรณ์การกลึงครับนี่บังโอที่บุกเบิกครับ บังโอ บุกเบิกแล้วนี่เล็บมือนางที่ทำให้สวยงาม ตัวนี้ที่ฟัก ตัวฟักล่องให้สวยเหมือนกันครับฟักล่อง ตัวนี้ทำให้เรียบครับ ค้อนตอกริม เบอร์ 4 เคครับ กาเค อันนี้ คือเครื่องกลึงครับ เครื่องกลึง เครื่องกลึงประกอบด้วยมอเตอร์แล้วก็โมเล่ สายพาน ก็เวลา กลึงก็เราก็ต้อง ระวังหน่อยครับแล้ว มันก็มีอันตรายอยู่เหมือนกันแต่บางทีมันหลุดได้ที่เราต้องรอบคอบหน่อยครับ วันนี้ ผมจะมาสาธิตการทำเฟอร์นิเจอร์ไม้เป็นตุ๊กตาเล็กอุปกรณ์ก็ที่อยู่ข้างๆนี่นะครับไม้ยาว30 คูณ 30ครับ ไม้ขนาดนี้จะทำให้อย่างนี้ครับให้มีลวดลายสวยอย่างนี้ครับ ก่อนอื่นต้องเอาไม้ขึ้นแท่นมาวางที่ศูนย์กลาง แล้วก็ พอใส่ศูนย์กลางก็เปิดดูถ้ามันเบี่ยงมากก็ต้องเคาะหาจนกว่าที่มันจะตรง อย่างนี้ศูนย์กลางแล้ว คือเขาไม่มั่นใจ เขาไม่ละเอียด
ครับลุง
พอเราใส่เสร็จแล้วเรามาเปิดดูแล้วก็มาล็อกให้แน่นมั่นใจถึงจะลงมือทำได้ครับ
เพราะ
ก่อนเราจะเริ่มทำงานคลุมหมวกแล้วก็ใส่แว่นตา ผ้าปิดปากทำไมถึงใส่หมวกใส่แว่นตาใส่ ปิดปากเพราะว่ากันฝุ่นกันขี้ขุยครับ ทุกอย่างพร้อมแล้ว เครื่องมืออะไรครบแล้ว เริ่มทำแล้วครับ
โอเคครับ
รับรองนะ ปิดเพราะว่าเถิบแท่นเข้าไปให้มันชิดครับมันห่างแล้วมันจึงลำบากครับทำลำบากครับ เครื่องมือขุดร่องเลยครับลุง มันโอ ทำหลายอย่างสลับกัน หลังจาก ทำมาประมาณ 20 นาที พอ มันก็มาปิดเครื่องดูความละเอียดว่า จะแต่งตรงไหนอีกหรือเปล่าทำไม่นั่นก็ขัดเลย ขัดทรายเลยถ้านั้นก็แต่งใหม่อีกที ตรงไหนมัน ไม่สวย หลังจากเราดูงานทั้งหมดแล้ว แล้วก็ มาเอามีดตรงตัวนี้มาตัดตรงนี้พอตัดเสร็จแล้วก็มาขัดทราย หลังจากที่กลึงเสร็จแล้วดูความเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หยิบทรายเบอร์ 4ยาเคเบอร์เคมาขัด ให้สวยให้ลื่นสวยงาม หลังจากที่ขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เหลืออยู่เดือยมันเหลืออยู่น้อยๆนี่ก็เอาไอ้ เลื่อยหรือขวานอะไรตัดออก เลื่อยตัดออกนี่ ครับการสาธิต การกลึงไม้เฟอร์นิเจอร์ในวันนี้ ท่านจะได้รับความรู้สามารถนำความรู้และทักษะ ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในการสร้างชิ้นงาน ผมต้องขอขอบคุณสำนักงานจัดหางานจังหวัดตราด โครงการส่งเสริมการจ้างงานผู้สูงอายุในอาชีพที่เหมาะสมกับวัยและประสบการณ์1 อำเภอ 1 ภูมิปัญญา มากๆครับ